สนับสนุนโดย Bene Plus by Benefit Protein โปรตีนดีๆ จากพืชผสมไฟเบอร์คูณ 2
ก็ต้องบอกว่าทางภาคตะวันออกเนี่ยก็มีอีกหนึ่งดินแดนพญานาคที่ยิ่งใหญ่ดินแดนนี้นะคะมีชื่อว่าเมืองสุวรรณาคาเทพนครนะคะที่ตั้งปัจจุบันคือวัดหว้าเอนอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ตามตำนานเล่ากันว่าเมืองสุวรรณาคาเทพนครนะคะเป็นเมืองที่สวยตระการตามากภูมิทัศน์นั้นก็ล้อมรอบไปด้วยทะเลและยังมีกษัตริย์ที่มีพระปรีชาสามารถปกครองอยู่ชื่อว่าพญาเพชรภัทรนาคราชนะคะเป็นพระโอรสของพญาอันตนาคราชอยู่มาวันหนึ่งนะคะพญาเพชรภัทรเนี่ยก็เดินทางไปยังเมืองของท้าวพญาวิสุทธิซึ่งนั่นก็ทำให้พระองค์นั้นพบกับรักแท้หรือว่าคู่แท้นั่นเองนั่นก็คือพระนางอัญญารินทศินีเทวีขณะที่พระนางอัญญารินเนี่ยกำลังตั้งครรภ์พญาเพชรภัทรก็ต้องเดินทางไปทำศึกเทวะฝ่ายร้ายเนี่ยก็กรูเข้ามาล้อมเมืองเลยค่ะพญาเพชรภัทรเนี่ยก็ทรงนิมิตเห็นแล้วว่าพระชายาเนี่ยกำลังถูกลอบทำร้ายนะคะก็เลยยกทัพกลับมาที่จุดเกิดเหตุทันทีแต่ก็ไม่ทันการค่ะพระองค์ทรงเห็นพระชายาที่รักยิ่งนะคะขาดใจไปต่อหน้าต่อตา สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปกรณัมอีกครั้งนะคะสำหรับช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยโหหนังไทยกำลังมาแรงมากและแน่นอนค่ะว่าคงหนีไม่พ้นเรื่องนาคบรรพ์นะคะที่เพิ่งเข้าฉายโรงภาพยนตร์เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองเนาะโดยนาคบรรพ์เนี่ยจะหยิบยกตำนานความเชื่อเรื่องพญานาคมาเล่าผ่านเรื่องราวของธารินชายหนุ่มจากขบวนการเสรีไทยนะคะที่เข้าไปทำภารกิจลับในบ้านของพ่อค้าข้าวฝ่ายรัฐบาลซึ่งที่นั่นนะคะธารินก็ได้เจอกับจินตาลูกสาวของฝ่ายตรงข้ามค่ะและได้ตกหลุมรักเธอแต่ถ้าว่าการเจอของทั้งคู่นั้นกลับพาพวกเขานั้นไปเจอกับสิ่งลึกลับปริศนาความตายและเรื่องเหนือธรรมชาติที่ไม่มีใครสามารถหาคำตอบได้เลยซึ่งคำว่านาคบรรพ์นะคะแปลว่าพญานาคราชแห่งภาคตะวันออกหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยเรามีพญานาคอยู่ทางด้านภาคตะวันออกด้วยหรอเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยจะคุ้นเคยกับตำนานพญานาคที่อยู่ฝั่งทางด้านภาคอีสานซะมากกว่าเนาะอย่างตำนานป่าคำชะโนดนะที่มีความเชื่อว่าเป็นดินแดนพญานาคก็ต้องบอกว่าทางภาคตะวันออกเนี่ยก็มีอีกหนึ่งดินแดนพญานาคที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันดินแดนนี้นะคะมีชื่อว่าเมืองสุวรรณาคาเทพนครนะคะที่ตั้งปัจจุบันคือวัดหว้าเอนอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีค่ะมีความเชื่อว่าหลวงปู่ดามัญเนี่ยพระภิกษุไทยมาปักกลดอยู่ที่บนเขาแห่งนี้นะคะและนิมิตเห็นพญาเพชรภัทรนาคราชพระองค์มาบอกว่าสันเขาที่ปักกลดอยู่นั้นคือพระวรกายของพระองค์ค่ะแต่ส่วนเศียรเนี่ยได้จมหายไปแล้วก็เลยขอให้หลวงปู่ดามัญเนี่ยช่วยสร้างเศียร9เศียรขึ้นมาให้ซึ่งปัจจุบันรูปปั้น9เศียรก็ยังคงอยู่ที่วัดแห่งนี้นะคะก็มีผู้คนเนี่ยศรัทธาแล้วก็มากราบไหว้บูชาอยู่เป็นประจำค่ะและที่สำคัญนะคะยังเป็นที่บวงสรวงของเรื่องนาคบรรพ์อีกด้วยตามตำนานเล่ากันว่าเมืองสุวรรณาคาเทพนครนะคะเป็นเมืองที่สวยตระการตามากภูมิทัศน์นั้นก็ล้อมรอบไปด้วยทะเล และยังมีกษัตริย์ที่มีพระปรีชาสามารถปกครองอยู่ชื่อว่าพญาเพชรภัทรนาคราชนะคะเป็นพระโอรสของพญาอันตนาคราชและพระนางอุสาอนันตวดีถือกำเนิดเป็นแบบโอปติกะคือเป็นการเกิดโดยบุญบารมีนะคะโดยไม่ต้องอาศัยพ่อแม่เลยนะคะพญาเพชรภัทรเนี่ยกำเนิดในตระกูลวิรูปักษ์ตระกูลนาคชั้นสูงสุดนะคะสามารถ แผงพระเศียรได้9เศียรมีผิวกายสีทองเกล็ดเป็นแก้วใสนะคะจึงรู้จักกันในอีกชื่อว่าพญาเกล็ดแก้วนาคราชนั่นเองความยิ่งใหญ่ของพญาเพชรภัทรนะคะเลื่องลือไปไกลด้วยความที่เป็นหนึ่งใน9จอมกษัตริย์นาคราชมีความโดดเด่นด้านการรบเป็นแม่ทัพใหญ่ในสงครามเทวะนะคะและมีบุญบารมีอีกด้วยอ่ะมีกษัตริย์แล้วใช่ไหมคะหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วพระชายาล่ะก็ต้องบอกตรงนี้เลยนะคะว่าไม่มีค่ะเพราะว่าพญาเพชรภัทรนะคะไม่สนใจเรื่องความรักเลยพระองค์เนี่ยไม่เคยถูกตาต้องใจใครเลยนะคะแม้จะมีหญิงสาวรูปงามเข้ามาเนี่ยก็ไม่หวั่นไหวค่ะแอบสปอยเล็กๆว่าพระองค์เนี่ยก็เก็บหัวใจไว้รอใครสักคนหนึ่งนะคะแต่ก่อนจะไปเจอใครคนนั้นนะคะก็ต้องใช้เวลานานพอสมควรค่ะถึงแม้อายุจะถึงวัยที่จะต้องมีคู่ครองแล้วนะคะแต่พระองค์ก็ยังเอาแต่จำศีลภาวนาและสะสมบารมีนะคะจนสุดท้ายองค์ท้าววิรูปักษ์เนี่ยซึ่งเป็นเสด็จตาเนี่ยก็ทนไม่ไหวค่ะก็เลยไปทาบทามพระนางกัลเกตพญานาคีธิดาท้าวกบิลพันตามาเป็นพระชายานั่นเองพระองค์ก็ทรงรับมาอย่างขัดไม่ได้ค่ะแต่ด้วยความที่ไม่ได้ชอบเหมือนเดิมเลยค่ะพระองค์เอาแต่เข้าถ้ำนะคะนั่งสมาธิจนสุดท้ายเนี่ยพระชายาก็รู้ว่าพระองค์ไม่ได้เสน่หาก็เลยหันไปเข้าทางธรรมค่ะทูลลาไปบำเพ็ญศีลบารมีแน่นอนค่ะว่าบัลลังก์ข้างๆก็กลับมาว่างอีกครั้งนะคะองค์อมรินทร์ก็พระราชทานพระนางสิรินาเทวีนางรำของพระองค์เนี่ยมาเป็นพระชายาให้นะคะแต่ด้วยความสวยความอ่อนช้อยใดๆก็ไม่ได้ทำให้พระองค์เนี่ยเสน่หาเลยค่ะ ก็วนลูปเหมือนพระชายาองค์แรกเลยค่ะพระนางสิรินาเทวีก็หันไปเข้าทางธรรมนะคะขอลาไปจำศีลอีกเช่นกันค่ะหลังจากพระนางไปนะคะพญาเพชรภัทรก็ได้ไปเจอกับหญิงสาวรูปงามนางหนึ่งนะคะชื่อว่านางนิราลุจีพระองค์เนี่ยบังเอิญไปเจอนางเนี่ยกำลังหนีเอาชีวิตรอดจากพญาครุฑซึ่งพระองค์ก็ได้ช่วยนางจากพญาครุฑแบบไม่ได้คิดชอบพออะไรนะคะแต่ตัวด้านนางนิราลุจีเนี่ยก็หลงรักพญาเพชรภัทรทันทีค่ะและขอถวายตัวพระชายาคอยรับใช้พระองค์นั่นเองต่อมาท้าวสักกะนะคะก็เห็นว่าพญาเพชรภัทรเนี่ยไม่มีชายาช่วยดูแลบ้านเมืองนะคะก็เลยส่งตัวพระนางครีภัตตาเทวีมาให้ซึ่งตัวพระนางเองเนี่ยก็ไม่ทำให้พระองค์ผิดหวังค่ะคอยช่วยทั้งงานแล้วก็คอยดูแลและคอยเอาใจใส่พญาเพชรภัทรเป็นอย่างดีนะคะไม่มีแบบขาดตกบกพร่องเลยทั้งสองพระองค์นะคะก็ดูแลปกครองบ้านเมืองด้วยกันค่ะแต่ก็ต้องบอกว่าความดีเนี่ยก็ยังเอาชนะใจพญาเพชรภัทรไม่ได้นะคะพระองค์เนี่ยเมตตาพระนางครีภัตตาเทวีมากแต่ก็ไม่ได้ชอบพอแบบหนุ่มสาวแต่สาวๆรอบตัวพญาเพชรภัทรนะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะมีอยู่วันหนึ่งนะคะพระองค์เนี่ยก็ได้ไปช่วยนางกินนารีอยู่นางหนึ่งที่กำลังโดนยักษ์ทำร้ายค่ะและแน่นอนค่ะว่านางกินนารีนะคะก็เกิดประทับจิตประทับใจค่ะก็เลยขอถวายตัวเป็นพระชายาอีกซึ่งฟังมาถึงตรงนี้นะคะหลายคนก็สงสัยว่าเฮ้ยพญาเพชรภัทรเนี่ยมีพระชายากี่พระองค์กันแน่ ก็ต้องบอกก่อนค่ะว่ามีด้วยกันทั้งหมด3พระองค์ณตอนนี้นะคะ เป็นนาค2กินรี1นะคะ และแน่นอนค่ะทุกคนเมื่อสาวๆอยู่รวมตัวกันแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องมีปากมีเสียงมีกระทบกระทั่งกันบ้างนะคะ จนสร้างความเดือดร้อนให้กับพระนางคีภัตตาเทวี พญาเพชรภัทรเนี่ยเห็นแบบนั้นเนี่ยก็ไม่รอช้าค่ะเห็นท่าไม่ดีละ ก็เลยเนรเทศนางนิราลุจีกับนางกินาให้ออกจากบ้านเมืองไป นางกินรีนะคะที่ไม่ได้ออกไปก็ต้องจำยอมออกไปค่ะ แต่นางนิราลุจีนี่สิคือต้องแอบกระซิบว่าคือนางเนี่ยเป็นคนร้ายลึกนะคะ ไปขอร้องกับพระนางคีภัตตาค่ะ ให้ตนเองเนี่ยได้อยู่ต่อ ด้านพระนางเองเนี่ยก็ มีจิตใจมีเมตตาไงก็ใจอ่อนค่ะยอมนางนิรารุจีนะคะ แต่หารู้ไหมว่านางคนนี้เนี่ยมีแผนร้ายนะคะ ที่จะครอบครองพญาเพชรภัทรไว้แต่เพียงผู้เดียวค่ะทุกคน ทีนี้เนี่ยก็ถึงเวลานางเอกของเราแล้วค่ะ อยู่มาวันหนึ่งนะคะพญาเพชรภัทรเนี่ยก็เดินทางไปยังเมืองของท้าวพญาวิสุทธิ์ซึ่งนั่นก็ทำให้พระองค์นั้นพบกับรักแท้หรือว่าคู่แท้นั่นเอง นั่นก็คือพระนางอัญญรินทศินีเทวี พระราชธิดาของพระองค์เล็กของท้าวพญาวิสุทธิ์และนางสิริเชษสินีเทวีนั่นเอง พระนางอัญญรินเป็นนางที่จุติในสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา รูปกายพระนางเนี่ยก็มีเกล็ดสีขาวเหลือบสีชมพูอ่อนสวยงามนะคะ แม้แต่ตอนที่พระนางอัญญรินเกิดเนี่ยความสวยก็เป็นที่ประจักษ์เลื่องลือไป3โลกเลยทีเดียวค่ะ และพระนางยังเป็นผู้ที่มีภูมิธรรมสูงส่งใฝ่ทางธรรมเหมือนพญาเพชรภัทรอีกด้วยตำนานเล่าว่าตอนที่ทั้งสองพระองค์เจอหน้ากันเนี่ยก็รู้สึกเลยว่าเป็นคู่แท้คู่บุญคู่บารมีกันนะคะ ต่างฝ่ายต่างหลงรักกันตั้งแต่ยังไม่ทันกระพริบตาเลย คือมันใช่ถึงขั้นขนาดนั้นแหละ แต่บางตำนานเนี่ยก็เล่าว่าก่อนหน้าที่ทั้งคู่จะเจอกันเนี่ยมันมีสัญญาณบางอย่างเกิดขึ้นค่ะ นั่นคือทั้งสองพระองค์เนี่ยเหมือนเคยนิมิตเห็นกันบ่อยๆนะคะ พอเจอกันก็เลยรู้สึกว่าเหมือนคุ้นเคยกันมานานทำนองนั้น พอพญาเพชรภัทรเนี่ยปักใจรักพระนางอัญญลินแล้วนะคะ ด้วยความที่พระองค์เนี่ยก็เป็นคนซื่อตรงกับหัวใจตัวเองมาก ก็เลยเดินทางกลับไปยังเมืองสุวรรณนาคาเทพนคร เพื่อบอกความจริงกับพระนางคีภัตตาเทวีว่าพระองค์นั้นได้เจอรักแท้แล้ว และได้ขอเลิกลากับพระนางคีภัตตาเทวี เพราะไม่อยากจะเอาเปรียบพระนางนะคะ ด้านพระนางเองเนี่ยแม้จะเสียใจนะคะ แต่ด้วยความที่พระนางเนี่ยเป็นคนดีมากนะคะ จิตใจใฝ่ธรรมะ ก็ไม่ได้อยากจะสร้างความลำบากใจให้กับพญาเพชรภัทรเท่าไหร่ ก็เลยอวยพรให้ทั้งคู่เนี่ยครองรักกันและยอมจากไปแต่โดยดีค่ะ แต่เรื่องราวเกือบจะจบบริบูรณ์ใช่ไหมคะ แต่ทุกคนอย่าลืมนะคะว่ายังเหลือนางนิราลุจีคน ซึ่งพอนางรู้ว่าเฮ้ยพญาเพชรภัทรเจอรักแท้เนี่ยโหนางก็ยิ่งแค้นในใจหนักมากค่ะ เพราะนางถือว่าถ้าฆ่าไม่ได้นางหน้าไหนก็ไม่ได้นะจ๊ะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นเวรกรรมหรืออะไร นางก็ได้ไปพบรักใหม่กับพชรนาคราชนะคะ พระราชโอรสของท้าวกบิลพันตา ทุกคนยังจำชื่อนี้กันได้ไหมคะ ท้าวกบิลพันตานะคะ เป็นพระราชบิดาของพระชายาองค์แรก นั่นก็คืออดีตพ่อตานั่นเอง ซึ่งท้าวกบิลพันตานะคะก็โกรธแค้นพญาเพชรภัทรหนักมากนะคะ ที่เลิกลากับลูกของตัวเองไป ทีนี้ก็เข้าแผนนางนิราลุจีเลยค่ะ ทั้งหมดก็รวมตัวกันค่ะสะสมกองกำลังฝึกวิชามนต์ดำนะคะ เพื่อรอแก้แค้นพญาเพชรภัทรนั่นเอง และวันที่รอคอยก็มาถึงค่ะ ขณะที่พระนางอัญญารินเนี่ยกำลังตั้งครรภ์พญาเพชรภัทรก็ต้องเดินทางไปทำศึกเทวะ ฝ่ายร้ายเนี่ยก็กรูเข้ามาล้อมเมืองเลยค่ะฆ่ากำนันฆ่าทหารนะคะ และหวังที่จะบุกเข้าไปฆ่าพระนางอัญญาลินกับลูกด้วย พระนางอัญญาลินนะคะ ก็หนีเอาชีวิตรอดด้วยความยากลำบากค่ะ หนีไปถึงชายทะเลเมืองมนุษย์นะคะ แต่ก็หนีไม่พ้นค่ะ พระนางอัญญาลินนะคะปะทะกับนางนิราลุจี โดยใช้อาวุธที่พญาเพชรภัทรเนี่ยให้ไว้สู้กับนางนิราลุจีค่ะ จนนางเนี่ยต้องเอ่ยขอชีวิตนะคะ แต่ด้วยความดีของพระนางค่ะ ก็ยอมปล่อยนางนิราลุจีไปค่ะ แต่แทนที่นางจะกลับตัวกลับใจนะคะแทนที่จะสำนึกเนี่ยพอหลุดออกจากอาวุธของพระนางอัญญาลิน ก็กลายเป็นร่างพญานาคินีสีดำร่างใหญ่พ่นพิษร้ายใส่พระนางอัญญาลินและลูกทันทีค่ะพญาเพชรภัทรเนี่ยก็ทรงนิมิตเห็นแล้วว่าพระชายาเนี่ยกำลังถูกลอบทำร้ายนะคะ ก็เลยยกทัพกลับมาที่จุดเกิดเหตุทันที แต่ก็ไม่ทันการค่ะ พระองค์ทรงเห็นพระชายาที่รักยิ่งนะคะ ขาดใจไปต่อหน้าต่อตา ซึ่งพระองค์ก็ทรงเจ็บปวดอย่างมากนะคะ ขาดสติตามล่านางนิราลุจีนะคะ ใช้อาวุธประจำพระองค์เนี่ยปาดคอนางทันทีค่ะ แม้จะแก้แค้นให้กับพระชายาได้นะคะ แต่ก็ไม่สามารถคืนชีวิตให้กับพระนางได้ อีกทั้งเมืองสุวรรณาคินเทพนครก็ล่มสลายไปพร้อมกับพระชายาอีกด้วยพญาเพชรภัทรนะคะก็ทรงทุกข์ใจหนักมากนะคะ ขึ้นเข้าเฝ้าท้าววิรูปักษ์เสด็จตานะคะ เพื่อหาวิธีกลับมาคู่ครองกับพระนางอัญญารินอีกครั้ง เสด็จตาเนี่ยก็เห็นใจค่ะ บอกให้พญาเพชรภัทรเนี่ยมุ่งทางธรรมเถอะ และถือครองพรหมจรรย์เพื่อรอคอยการกลับมาของพระชายาในอีก7ชาติโห คือ1ชาติก็ว่านานแล้วค่ะทุกคน หลังจากนั้นพญาเพชรภัทรก็เข้าทางธรรมนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานคอยปกป้องพระนางอัญญารินให้ทุกภพทุกชาติ และรอคอยวันที่จะได้กลับมาคู่ครองกันอีกครั้งที่เมืองสุวรรณาคินเทพนครนั่นเองค่ะค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับตำนานรักพญานาคฝั่งตะวันออกนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะถ้าใครอยากรู้ว่าตำนานนี้เนี่ยมันไปเชื่อมโยงกับนาคบรรพ์ยังไงนะคะก็สามารถไปรับชมได้ที่โรงภาพยนตร์ได้เลยนะคะ และหวังว่าปกรณัมเทปนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มอรรถรสในการดูหนังนะคะและเก็บความรู้ดีๆให้กับทุกคนค่ะ ถ้าเกิดว่าจูมีการพูดผิดพลาดประการใดนะคะ หรือว่าคำราชาศัพท์ใดๆเนี่ยที่มันผิดไปเนี่ยก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ลากันไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้านะคะ วันจันทร์ 1 ทุ่มตรงค่ะ สวัสดีค่ะ